พาไปดูพายุทอร์นาโดหน่อยนะคะที่จีนเพราะว่าพัดแล้วเนี่ยทำให้เกิดความเสียหายมีคนได้รับบาดเจ็บอย่างน้อย 13 คนค่ะ ดูสภาพทอร์นาโดโอ้โห
โอ้โฮ
ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่บนเส้นทางของทอร์นาโดนะคะปลิวแบบนี้เลยค่ะ
ครับ นักล่าพายุเขาชอบภาพดีนะ
ถูกแต่ว่าประชาชนทั่วไปต้องหนีนะคะ
ต้องหนี
มีพายุทอร์นาโดไม่ต่ำกว่า 5 ลูกค่ะ พัดถล่มหลายเมืองในมณฑลเหลียวหนิง ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของจีนเมื่อวานนี้ประมาณสักบ่าย 2ตามเวลาท้องถิ่น
ครับ
คือสร้างความเสียหายเป็นบริเวณกว้าง แล้วก็มีคนได้รับบาดเจ็บอย่างน้อย 13 คน บ้านเรือนพังเสียหาย 60 หลัง พื้นที่การเกษตรประมาณเกือบ 2,000 ไร่เสียหาย แต่ว่าไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตนะคะ คนก็ถ่ายคลิปได้แล้วก็โพสต์แชร์ในโลกออนไลน์ ให้เห็นความน่ากลัวแล้วค่ะ คือดูดทุกสิ่งอย่างที่อยู่ในเส้นทางเข้าไป ผู้เชี่ยวชาญคาดว่าน่าจะเคลื่อนตัวด้วยความเร็วประมาณ 179 ถึง 217 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
โอ้โฮ
เพราะฉะนั้นนะคะจะเป็นกระจกหน้าต่างรั้ว หลังคาสังกะสีต้นไม้ใหญ่เนี่ยคือพังหมดเลย
ครับ
แล้วก็คนที่กำลังขับรถอยู่ก็ระทึกขวัญนะคะว่าไปไหมไปไหมจะปลิวไปด้วยไหม
เนี่ ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
โอ้ย
เนี่ยครับ
ก็แรงลมดูพลิกเลยใช่
ยังกับรถของเล่นอะ
เนี่ยค่ะมันอันตรายมากนะคะ รถเก๋งเมื่อสักครู่อ่ะยังเกือบปลิวอ่ะ เนี่ยลมก็ดูลอยอ่ะลอยลอยลอยโชคดีนะว่าแค่นี้นะไม่ใช่ว่าลอยขึ้นไปเลย
โอ๊ย
หรือว่าลอยสูงกว่านี้ เอาญี่ปุ่นกันบ้างนะคะญี่ปุ่นค่ะได้รับอิทธิพลจากพายุไต้ฝุ่นมาวา ซึ่งอ่อนกำลังลงเป็นพายุโซนร้อนแล้วเมื่อวานนี้นี่อ่อนกำลังลงแล้วนะคะ ความเร็วลมอยู่ที่ประมาณ 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็เลยทำให้คลื่นลมแรง ฝนตกหนัก แล้วก็น้ำท่วมบางพื้นที่ด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่โอกินาวากรมอุตุนิยมวิทยาของญี่ปุ่นประกาศอพยพคนประมาณ 20,000 คนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวยังไงเนี่ยจะส่งผลให้มีฝนตกหนักจนถึงวันพรุ่งนี้ นี่ไม่ได้ผ่านญี่ปุ่นโดยตรงนะคะ แค่เคลื่อนตัวผ่านตรงบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกนะคะ
ครับ
แต่นี่คือผลกระทบที่เกิดขึ้นค่ะ
โอ้โฮน่ากลัวมากเลยนะทอร์นาโด
ค่ะ
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.